เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเนื้อหาความรู้พื้นฐานในเรื่องกระบวนการวิจัยและพัฒนา มาส่วนของสรุปเนื้อหาในบทเรียนนี้นะครับ การวิจัยและพัฒนาหรือ Research and Development เป็นการเป็นกระบวนการศึกษาค้นคว้า คิดค้นอย่างเป็นระบบ น่าเชื่อถือทำให้เกิดผลผลิตโดยผ่านการทดลองใช้จนให้ผลที่น่าพอใจ แล้วนำไปเผยแพร่เพื่อพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งผลผลิตทางการศึกษาจะเรียกว่านวัตกรรมนะครับ ที่เป็นได้ทั้งสิ่งประดิษฐ์ ผลิตภัณฑ์ หรือเป็นรูปแบบวิธีการกระบวนการ หรือระบบปฏิบัติการ โดยกระบวนการวิจัยและพัฒนามีขั้นตอนประกอบไปด้วย การสำรวจ สังเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการ การศึกษา หลักการแนวคิดทฤษฎี ความเป็นไปได้ในการแก้ปัญหาครับ แล้วก็การออกแบบสร้างเลือกวิธีการ พัฒนาผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหา การทดลองใช้และปรับปรุงผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรม และสุดท้ายคือการประเมินผลและเผยแพร่ผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมสำหรับเนื้อหากระบวนการวิจัยและพัฒนา ยังมีเนื้อหาที่น่าสนใจในบทเรียนถัดไปด้วยนะครับ ผู้เรียนสามารถทบทวนเนื้อหาจากวิดีโอ และทำแบบทดสอบเพื่อให้เกิดความรู้มากขึ้นสำหรับบทเรียนนี้ สวัสดีครับ